ฝันอีกคือเก่านั่นบ่
ฝันคือเก่า
ฝันฝันว่าจั่งใดลุง
บ่มีผาด
บ่มีพลาดฝันฝันว่าจังไดครับ
งวดนี่ ฝันว่า ผีตายพุ่นไปอยู่บ้าน โคบเกียพุ่น
โอ้ฝันว่าคนตาย
บ้านเล็ก เออบ้านโคบเกียบ้านนี้บ้านเลขที่เพิ่นสามหาคือเก่า
เอาเอาแต่บ้านเลขที่นี่แหละเนาะ
เนี่ย เอาแต่บ้านเลขที่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาลุงพลสวัสดีครับลุงพลสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ ครับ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 
อยู่ทางนี้คือสิเสียงดังจักหน่อยผมเชิญทางนี้จักหน่อยนะครับ ตามที่ งวดว่ากันผมบ่ได้มาหาลุงพลเนาะ
โอ้ยหวดวันเนาะผิดพลาดไปยังไง
ครับ เดี๋ยวเอาเอาสิยืนเอาบ่นี่
หกมันบอก หกศูนย์อะไรแต่ว่างวดว่าหกศูนย์มันออกเจ็ดศูนย์ที่บัตร
นั่นละมันก็หลุดไปงวดละเต็ม
แล้วแต่เราแต่งวดนี้บอกที่บอกสามหา
หืม
ตัวเดียวเลยล่ะ
สามหา
เออหาสามสามหาตัวเดียวนี่ล่ะ
ห้วย ฝันอีกคือเก่านั่นบ่
ฝันคือเก่า
ฝันฝันว่าจั่งใดลุง
บ่มีผาด
บ่มีพลาดฝันฝันว่าจังไดครับ
งวดนี่ ฝันว่า ผีตายพุ่นไปอยู่บ้าน โคบเกียพุ่น
โอ้ฝันว่าคนตาย
บ้านเล็ก เออบ้านโคบเกียบ้านนี้บ้านเลขที่เพิ่นสามหาคือเก่า
เอาเอาแต่บ้านเลขที่นี่แหละเนาะ
เนี่ย เอาแต่บ้านเลขที่
งวดก้อนๆนั่นก็อิหยังล่ะสองแปดมันออกอัน
มันออก อันสองเก้า
มันออกสองเก้า <laughs> นั่นล่ะมันสิหลุดไปแต้มหนึงเนี่ยนะเอาบัดนี้งวดนี้
เออ
ถ้าถ้าลุงพลว่าบ้านเลขที่เพิ่นสามหาเนาะ
สามห้า
ผมว่าให้ให้เพิ่น เอฟ ซี แฟนช่องนี่ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำเนาะ
เอาไปซื้อไปซื้อเบิ้ง
เนาะ แต่ว่าตัวเดียวโคโลนี่ละสามหา
เออ เออสามห้าเคลื่อนก็ออกสามหกกับว่ารู้จักกับว่าหู
เออ
นี่ล่ะ
สามหาสามหก
เออถ้ามันลดลงกับสามสี่
โอ้สามสี่
อืมซื้อละละไว้เบิ้ง
โอ้ซื้อลัดๆไปเบิ่งเนาะ
อืม
สรุปแล้วก็มีเลขตัวเลขแค่
มันกับบ่แน่นอนเนาะมันก็สิว่าจังไงมันก็บ่แน่นอนเนาะ เดี๋ยวตรงตรงตัวกับบ่ได้
แต่มันก็ มันก็บ่มีผู้ใดสิฮู้เนาะว่าตัวเลขมันสิออกบ่ออกเนาะ
แม่น
แต่ว่า
แต่ว่ากันแน่ใจสามหาแล้ว
ก็มั่นใจอีก
มันใจสามหา
สามหา
แต่มันว่าออกสามสี่จังไงบัดนี้
ก็ก็นั่นละว่าให้อันเอาขึ้นเอาลงไว้เพราะว่าของลุงพลนี่มันสิบ่ค่อยเข้าตรงปานใดสังเกตเบิ่งแล้วมันสิ
<laughs> เออ บ่บ่บ่ มันจะขึ้นสิลงอยู่
สิเอ่อขึ้นลงนี่แหละถ้าถ้าบอกตัวนี้มักสิขึ้นสิลง
อืม แม่น
ครับแต่ว่าบ่ได้เป็นมันเลขหลายตัวเนาะ
บ่ตัวเดียว
ก็บอกจังที่ทุกงวด
อืม
<laughs> แต่ว่ามันดังสาก ขึ้นลงถือเลย
งวดว่าหันนี่
ครับ ผู้ไปผู้ไป
งวด งวดว่าหันก็
ผู้ไปผู้ผู้เอาไปเป็นแนวทางนี่ก็เพิ่นลังคนตรงๆเพิ่นก็บ่ได้แต่ผู้ขึ้นลงเพิ่นก็ได้อยู่เด้อ่าเพิ่นมีคอมเมนต์มาอยู่
แต่งวดว่าหันมันหกมันหกศูนย์มาออกเจ็ดศูนย์ที่
งวดพระขันผมบ่ได้มาทายทำนี่แหละ
นั่นละมันมาออกเจ็ดศูนย์นะ
แต่แม่นมาทายก็สิขึ้นลงอีกคือเก่า
เขาซื้อ เขาซื้อหกศูนย์แปดศูนย์มานะเจ็ดศูนย์เว้นไว้
เออ
มาออกเจ็ดศูนย์โอ้ยตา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 ยเขาวางที่ดอก
โอ้
วันนี้สามห้าถ้าสามห้าบ่ออกมันก็จะออกสามสี่ที่เขาวางที่
โอ้
เนี่ย
มันขึ้นลงเนาะ
เออ
ถ้าบ่สามห้ากับสามหก
แมนมีอยู่แค่นี้ล่ะ
สามเอาสรุปแล้วมี สามสี่สามห้าสามหก
เออ
แต่ตัวยืนนี่คือสามห้า
สามห้าแน่นอน
โอ้มั่นใจเนาะครับเนาะ
มั่นใจ
เป็นเลขเป็นเลขความฝันเนาะครับเป็นเลขความฝันของลุงพล
แต่ว่า ความฝันแต่ว่ามัน มันกับบ่แน่แต่ว่ามันยามมันขึ้น
ลุงพลคนฝันแม่น
ยามมันขึ้นไปสามหกอีกนะก็มันอี
ครับ อืม
กินเครียดเยอะนะ ตัวนี้
กะกะกันไว้แล้วมันบ่หลายตัวดอกสองสามตัวนึง
กันไว้งวดนี้ว่าว่าพลาด
โอ้งวดนี้ว่าพระพัดสามสี่สามห้าสามหกเอากันไว้
งวดเนี่ย เออกันไว้สองตัวนี่
กับตัวยืนสามห้าเนาะ
นั่นล่ะ เออ
ตัวยืนสามห้าครับ ลุงพลฟันธงนะครับเด้อแต่ว่าก็กลับไปน้ำแน่เด้อล่ะ
<laughs>
เออกลับกลับไปน้ำแน่เนาะ
เออกลับไปน้ำเนี่ย
เออกลับไปแน่ขึ้น
อืม
อ่าบนลงรางน้ำแน่
อืม
อ่าขึ้นบนลงรางน้ำแน่
แต่ว่าข่อยว่า
กับบ่หลายเด้ถ้าขึ้นบนลงรางก็แค่ หกหางเนาะ
ข่อยว่า
หกหางถ้าไปกลับก็สิบสองนี่ได้รุ่นอยู่เด้
บ่บ่ข่อยว่าบ่แน่นอนแต่ว่ามันสิออกสามห้าหรือสามหกนี่ล่ะข่อยคิดเพียระยะอยู่นี่ล่ะ
ครับ อืม อืม
ถามมันลงก็ออกสามสี่เท่านั้นล่ะ
มันสามงวดแล้วเด้นี่ตัวเลขขึ้นลงอยู่นี่
แล้วมันขึ้นมาลงเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
ก็ ก็บอกแค่ตัวเดียวแต่ว่าตัวเลขมันขึ้นลงอยู่นี่เนาะ
อืมนั่นแหละ
อืมแต่ยังไงก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออันนี้ก็เป็นเลขความฝันของลุงพลนะครับเราเป็นคนฝันแม่น
ติดตามมึงแต่ว่าแน่ก็แน่นอนอยู่ดอกแต่ว่ามันมันขึ้นมันลง
บางงวดที่บ่ได้มาทายทำก็ถือตรงๆก็มีเนาะครับถือตรงๆก็มี
ขึ้นมาลง อืม
ก็เสียดายอยู่ในงวดจังสั้น
นี่แหละ
งวดที่มาทายทำนี่มันผันขึ้นลงทุกงวดเลย
แต่ว่างวดนี้ว่ามัน
สามงวดล่ะ
แต่ว่ามันจะออกสามหาหาสามงวดเนี่ยงวดที่มาเนี่ย
เอา สามหาหรือหาสาม
เออนี่ละงวดที่มาเนี่ย
สามสี่
ถามโลกเพี้ยนนี่ ทั้งขึ้นทั้งลงละสามหกสามสี่นี่ละเอ้า นี่ละ
เว้าเว้าถึงว่านี่ตามความฝันนี่บ้านเลขที่สามสิบห้าว่าซั่นเถอะ
แม่ แม่
บัดนี้บัดนี้ลุงพลมักบ่เลขตัวนี้มักมักบ่
มักเบิด
มักเลยสามห้านี่
มักสามหา
โอ
แต่มั้นสิออกสามสี่เนี่ยแต่ว่าสามสี่บ่มัก
เอาบ่มักสามสี่แต่ว่าก็กันไว้
สามสามสามหกก็บ่มัก
สามหกก็บ่มัก
มักแต่สามหา
มักแต่สามห้า
แต่ว่ามันสิออกคือเก่าสามหกสามหาสามสี่เนี่ยมันออกคือเก่าเนี่ยมันออกได้คือเก่า
โอ้ ความฝันนี่ว่าจังไดก็ครับ
แต่ว่า
ฝันว่าคนตายติ
เออคนตาย
บัดนี้ จะ เพิ่นเพิ่นตายอีหลีบ่บัดนี้
โอ้ยเขาตายตั้งแต่ปางเฟืองเลยเนาะ
โอ้ตายแต่โดนแล้ว
ตายแต่โดนแล้วเขามาเขาความฝัน
มาเข้าความฝันกันเลยไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น
เออ เออ
โอ้บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบันเถาะ
นั่น บ่ บ่เคยฝันอย่างนี้จ้ะ
อืมอยู่อยู่คุ้มโคกบเกียพุ่นเนาะ
พวกพวกเกียบตั้งแต่สับพญแล้พุ่นพญแล้พ้ญน้อยสมัยเท่าไหร่
โอ บัดนี้ไปฝันแล้วก็เลยไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น
เออ
บ้านเลขที่สามสิบห้า
ตามที่หา
โอ้โอ้เลขนี่งามเด้อนี่สามห้านี่
มันงามอยู่แต่ว่าบ้านมันออกสองหาเนาะหาสองเนาะมันเนี่ยมันก็บ่เป็นกันกันอะไรกันอยู่นี่แหละเลขอ่ะ
ครับ ครับ เอาเอาเว้าเว้าเลี้ยงเลขจักหน่อยหนึงถ้าแม่นถ้าแม่นเป็นเลขวิ่งนี่ลุงพลมักตัวใดครับวิ่ง
อืม
ถ้าให้มันมักตัวเดียวเนี่ยถ้าวิ่งเอา
มาเก็ต
มักเจ็ดเนี่ย
เก็ตหา
เจ็ดห้า
เออ มักเจ็ดหาแต่มาเลยวิ่ง
มักมักวิ่งวิ่งคือวิ่งเจ็ดกับวิ่งห้า
เออบ่ว่านั่นหรอกเอาตรงๆเลยเจ็ดหาตัวเดียวรถปั๊บรถ
เนี่ยจับ
เนี่ย
จับคู่ตัวนั้น
เออจับคู่กับทางเจ็ดหาตัวเดียวเลย
บ่บ่เบ้าถึงว่าเบ้าถึงว่าถ้าถ้ามักเลขวิ่งเนี่ยเลขตัวเดียวเนี่ยมักตัวใด
เจ็ดเจ็ดตัวเดียว
โอ้มักเจ็ดตัวเดียวโอ้
เออ ถ้าเอามาคู่กันเจ็ดหา
เจ็ดห้าเอา
ถือต้องเลย
เอากลายเป็นเลขสองตัวแล้วเด้อบัดนี้เป็นสามห้ากับเจ็ดห้า
นั่นละ เออแต่ว่ามักเด้เจ็ดหามัก
เอา โอ้ มักคือกัน
เออ
แต่ว่าความฝันนี่พันบ้านเลขที่สามสิบห้า
เออแต่ว่าเฮามักเจ็ดหา
ก็เลย โอ้เอาครับบาดนี้
เอา
เอานี่เป็นเลขมักเนาะ
แล้วจะจะผู้ฟังที่ฟังแบบเอาเด้อ
ครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปเนาะ
แม่น
เขาก็เป็นแนวทาง
แต่ว่ามันบอกอีกันแต่ว่าข่อยมักเจ็ดหาหลายที่สุดเลยมักเจ็ดหา
โอ้ ครับ
เพราะว่าเจ็ดมันมาอยู่แล้ว
อันอันนี้บ่ได้ฝันเนาะอันนี้เป็นเลขมัก
ฝันฝันฝันอยู่แต่ว่า
บ่อันนี้เจ็ดห้านี่บ่ได้ฝัน
ว่าเจ็ดหา ฝัน
เนี่ย บ่
ฝันอยู่แต่ว่าเขาตีความเอาว่าเลข บ้านเลขที่เขา
โอ
ตอน้นั้นนี้เขา มักเจ็ดหา
บ้านเลขที่เจ็ดห้า
อืม
บัดนี้
แต่ว่าสามหาเขาก็มักอยู่แต่ว่ามันเจ็ดหาที่มาหลายมาแห้ง
แต่ว่าคิดคิดว่าเลขเจ็ดสิมาเลยเอาเลขเจ็ดมาใส่หา
เออ
โอ
นั่นแหละเจ็ดหา
้เอา
นั่นแหละ
กะสาเหตุก็มาจากเลขความฝันนี่แหล้วเนาะ
แมน
ครับ
จักกินแน่บ่แน่แต่ว่าก็
ครับ
ว่ากัดแน่อยู่เราไปก็ว่าจะฝันแน่อยู่เราไป
เพราะว่าปกติกับฝันแม่นอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย วันวันวันหันมันคอยฝันนี่ป้าคอยว่าไปฮอดเบื้องบ้านเลขที่พุ่นล่ะ
อืม
เลขประจำวันมันก็บ่มีสติบัดเลขประจำวันนั่นเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็บ่มีสติบัดมีแต่หกศูนย์แปดศูนย์บัด
มาเบิ่ง มา โอ้มาเบิ่งเปรียบเทียบใส่เลขประจำวันพร้อมตัวนี่
เออแบบนี้แม่บ่ออกหรอกเขาก็วางสิ
ครับ
มาออกเจ็ดศูนย์มิดซีรีมีแต่แปดศูนย์
โอ้ยเนาะ
โอ้ยตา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 ยหงายท้องเลยข่อย
เอางวดนี้เอาไหม
วันนี้สามหาก็เจ็ดหา
สามหากับเจ็ดหาเนาะ
อืมรับประกันได้เลย
รับประกันเลย
เออแน่นอน
โอ้แน่นอนความฝัน
ท่านผู้ชมบ่ออกหรอกเขาก็วางสิ
ครับ
มาออกเจ็ดศูนย์มิดซีรีมีแต่แปดศูนย์
โอ้ยเนาะ
โอ้ยตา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 ยหงายท้องเลยข่อย
เอางวดนี้เอาไหม
วันนี้สามหาก็เจ็ดหา
สามหากับเจ็ดหาเนาะ
อืมรับประกันได้เลย
รับประกันเลย
เออแน่นอน
โอ้แน่นอนความฝัน
ท่านผู้ชมจู้จะหนีเสื้อรถ
โอ้เสือรถเนาะถ้าเสีย
ว้าย
ถ้าบ่เสียก็ผ่านไปเนาะ
เสียบ่เสียก็ร้องเมืองเสียบ่เสียก็ร้องเมือง
บ่บ่ว่ากันเนาะ เอาครับตัวเลขของลุงพลคนฝันแม่นนะครับเด้อสำหรับงวดนี้ก็ได้แล้วนะครับ
เจ็ดหา สามหา อืม อืม
ครับก็ ขอบคุณ
โอ้
ลุงพลนะครับเด้อที่ให้แนวทางในตัวเลขความฝันนะครับก็ขอบคุณลุงพลหลายๆครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับให้โชคให้หมานทุกคนเด้อ
สาธุครับสาธุสาธุครับครับก็อยากให้ถึงแล้วเนาะครับเนาะ
พี่น้องก็ได้ ครับ
อ่ะครับสำหรับตัวเลขของลุงพลนะครับ ก็ได้ตามนั้นนะครับ เราฝัน เราก็เอาไปตามความฝันนะครับก็ บ่ฮู้นะครับ ว่าตัวเลขที่เขาหรือสิบ่เขา อ่าสิเขาหรือสิหลุดนะครับกับบ่ฮู้นะครับแอดมินก็ มาติดตามให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่คอมเมนต์เข้ามาถามหาตัวเลขของลุงพลคนฝันแม่นนะครับก็มาตามให้แล้วนะครับตัวเลขตามนั้นนะครับแอดมินก็ขี่มอไซค์มาครับบ่บ่ไกลนะครับบ่ไกลครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปเลยครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับทางลุงพลก็ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ การเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืม ถ้าเบิ่งแล้วมักแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ ถ้ามัก เรื่องเล่าของตัวเลขเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับติดตามได้ทางช่องตามไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ